ดราม่าแล้วดราม่าอีกค่ะสำหรับกล่องตักหนึ่งของพิมรี่พายที่ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเรื่องทอง รอบนี้เป็นดราม่าเรื่องมหัศจรรย์กล่องตักหนึ่งค่ะ ที่สั่งสินค้าคนละทีแต่ว่าดันได้ของทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลย งานนี้คงต้องรอให้พิมรี่พายออกมาชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับกล่องตักของพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนั่นเองค่ะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ทำกล่องตักอย่างที่หลายคนเนี่ยรู้กันแล้วก็ได้มีของรางวัลมากกว่าสินค้าพวกนั้นด้วยก็เช่นของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นพวกทองคำสร้อยคอแหวนทองหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกกล่องที่จะได้ของรางวัลใหญ่ๆนะคะแล้วล่าสุดค่ะก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นค่ะเมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยเขาได้อัดคลิปว่าเขาเนี่ยนำแผ่นทองที่ได้จากพิมรี่พายไปถามร้านทองว่าเขาจะขายเนี่ยจะขายในราคาเท่าไหร่แต่ร้านทองไม่รับซื้อค่ะบอกว่าน้ำหนักมันน้อยเกินไปงานนี้ค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่แชร์คลิปนี้ของเธอและพร้อมกันเข้ามาถกและต่อว่าพิมรี่พายกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยก่อนที่เจ้าของคลิปค่ะเขาจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปเขาว่าให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆเพราะเขาเนี่ยรู้สึกว่าถ้าไม่รวมทองนะเขารู้สึกว่าเขาได้ของที่คุ้มค่าแล้วเพราะเขาจ่ายเงินไปแค่ห้าร้อยแต่ของที่ได้ในกล่องเนี่ยมันราคาแปดร้อยกว่าบาทซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันคุ้มแล้วถ้าไม่รวมกับทองนั่นเองค่ะซึ่งพอเกิดประเด็นดราม่าขึ้นค่ะทางพิมรี่พายเขาได้ออกมาชี้แจงเลยว่าเรื่องของรางวัลต่างๆเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าทุกคนต้องรับกฎกติกาให้ได้ก่อนที่จะโอนเงินเพราะถ้ารับกฎกติกาไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องโอนเงินค่ะเพราะเขาบอกว่าของรางวัลเนี่ยมันมีของรางวัลเล็กรางวัลใหญ่บางคนที่ได้ของรางวัลเล็กเนี่ยก็จะโวยวายใครที่ได้ทองชิ้นเล็กก็จะโวยวายเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะ เอฟ ของหรือว่าจะโอนเงินค่ะต้องรับกฎกติกาให้ได้ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องโอนไม่ต้อง เอฟ แค่นั้นเองค่ะหลังจากที่ได้เคลียร์ประเด็นเรื่องทองไปค่ะล่าสุดก็ได้มีหนุ่มรายหนึ่งค่ะซึ่งเขาเป็นลูกค้าของพิมรี่พายอีกรายเขาได้ออกมารีวิวเรื่องกล่องสุ่มที่ตนเองและพี่ที่ทำงานสั่งค่ะซึ่งเขาบอกว่าเขาสั่งแยกกันคนละตักค่ะแต่คิดว่าจะเอามาเปิดกล่องพร้อมกันเผื่อจะมีอะไรที่แลกเปลี่ยนกันได้แต่ปรากฏค่ะว่าเมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วเนี่ยกลับพบว่าของในกล่องยังกับฝาแฝดกันเลยมีทั้งซอสฝาเขียวสองขวดข้าวพะโล้ไก่นกกระทาสองกล่องค่ะน้ำปลาและน้ำจิ้มสุกี้สามขวดเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะทุกประการเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นไว้ค่ะว่ารีวิวกล่องตักพิมรี่พาย วงเล็บของพี่ที่ทำงานสั่งคนละหนึ่งตักกะว่าตอนมาจะแกะพร้อมกันแล้วเอาของมาแลกกันเผื่อว่ามีของที่อยากได้สรุปคือเป็นฝาแฝดอลินอลันเลยจ้าตักยังไงก่อนและมีการเอาเม็ดโฟมมาแปะๆให้เหมือนตักมาจากในบ่อด้วยนะสงสารต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะมีชาวเน็ตจำนวนมากเลยเข้าไปแชร์โพสต์นี้แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอดูทางด้านของคุณพิมรี่พายค่ะเขาจะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับสินค้าเรื่องนี้ยังไงว่าสั่งคนละทีแต่ทำไมถึงได้ของยังกับแฝดเลยค่ะยังไงถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ